แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับๆตื่นๆเวลาลุกเนี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างนี้แหละค่ะเนี่ย
อืมค่ะ อ๋อ
จะค่อยๆค่อยๆลุกเออ
ค่ะๆ
เออพยุงพยุงแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ เออสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้น ลุกแบบไม่ต้อง ไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮ
ก็นี่ไงก็
นี่นะคะ ผลลัพธ์สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ
เออ
จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยมปวดแบบอยากจะทุบภูเขาจริงๆอาตมาก็ขอขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม
ค่ะ ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไรแล้วคะ
เจ็ดสิบสองฮะ
เจ็ดสิบสอง
คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณสองเดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็คือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่
ค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไม่ดีขึ้น
แล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไรคะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
ห้าชุด
ตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหายหายหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หายหายหายพวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับนะครับคือคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็ง
ค่ะ อือฮึ
เกร็งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืม นาน
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมามามาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันไม่มันเทียบคุณค่าไม่ได้มันมันมันคุ้มจริงๆว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็ง
ค่ะ อือฮึ
เกร็งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืม นาน
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยาฉีดยานี่ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ทุกสองอาทิตย์นะคะแต่พอมารู้จักกับดีบูลก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะหกสิบสี่ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจลุงเขาก็บอกว่าไม่อยากไม่อยากกลัวไม่น่าเชื่อก็เลยลุงก็เลยต้องให้ลูกเอารถไปรับกลับอะค่ะ
ค่ะ อื ค่ะ
แต่จะเดินได้แล้วคืนนั้นกลับมาบางถ้าเป็นปกติแล้วจะจะจะเดินไม่ได้แล้วนอนอย่างเดียวแต่รู้สึกไม่รู้สึกปวดเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนน่ะมีอาการปวดนะคะ ก็เห็นบอกว่าเวลาขึ้นรถเนี่ยคุณลุงก็ต้องช่วยพยุงใช่ไหม่คะ
ค่ะปวด ใช คุณลุงต้องอุ้มขึ้นช้อนก้นขึ้นเลยอะค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ หลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนก็อาการปวดหายไปเกร็งขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ หายหมดค่ะ
หายหมดแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตขึ้นเขาได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะ ประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมามามาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันไม่มันเทียบคุณค่าไม่ได้มันมันมันคุ้มจริงๆค่ะ
ค่ะ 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 อืม โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลย
ค่ะ
หนักมากคือหัวเข่าหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมาสามปีเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วเห็นบอกว่าเอ่อเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่าลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่า แต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่าอย่าเพิ่งผ่านะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหาผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สามซองซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมันไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
เออมันรู้เออเออ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอ พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โฮ ผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะ
ปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะ
อ๋อแสบร้อนด้วยค่ะคุณแม่คะ
ของแม่เออแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ขึ้นมาเออสลักเพชรอ่ะ
อ๋อค่ะ
เออ นั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับหลับตื่นตื่น
อืมค่ะ คือมันทรมานมันเจ็บมันแสบมันร้อนเนาะ
ใช่
แล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ก็ เนี่ยเวลา เวลาลุกเนี่ยลำบากมาก มีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างนี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อยๆค่อยๆลุก เออ
ค่ะ ค่ะ
เออพยุงพยุงเออ พอเราลุกได้ไป
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งเออ
ค่ะ
ก็เดินง่ายแล้วบัดเนี่ย
อ๋อค่ะ
มันตึงตึงแล้วก็ปวด
ค่ะ
เข่าแล้วก็ดังกึบกับกึบกับเนาะ
อืมค่ะ อ๋อ เป็นมานานมากแล้วคุณแม่ได้ไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ
ไปค่ะไป
ไปทำอะไรบ้างคะ
ไปที่โรงพยาบาลไปคลินิกหมอ
ค่ะ
แล้วหมอไปสามสี่รอบ
ค่ะ ค่ะคุณแม่
หมอก็บอกว่า ลองผ่าดูไหม
อ๋อ ค่ะ
อ่า
แล้วคุณแม่ว่าไงคะ
ผ่า
ตอบคุณหมอว่าไงเอ่ย?
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะคะคุณหมอให้หนูให้หนูหากินยาอีกก่อนเพราะว่าตอนนี้หนูก็ไม่มีตังค์
ค่ะ ค่ะ
ที่คุณหมอว่าผ่าน่ะเป็นเงินสามสี่หมื่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้แค่เข้าอุโมงค์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็พอเวลาจะไปผ่าจริงๆหลักแสน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เออแต่ป้าน่ะไม่มีเงิน
ค่ะ
เออไม่มีเงินก็เลยบอกว่าหมอให้ขอยาไปกินก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่งั้นหนูก็จะรักษาพื้นบ้านไป
ก็คือคุณหมอให้ผ่า แต่ไม่ตัดสินใจผ่า เพราะว่าด้วยราคามัน
ไม่
มันสูงไป
ไม่ราคามันสูง
ใช่แล้วก็คือเห็นคุณแม่บอกว่า ถ้าเกิดแบบเราผ่าแล้วเราต้องพักฟื้นนาน เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ใช
ไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน
่
ใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ใช่
ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานค่ะ คุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไรคะ?
ซองที่สามดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่ สาม นะ มันหมายถึงว่า
ค่ะ
หนึ่ง กล่องมันมี ห้า ซองนะคะ แต่คุณแม่ทานเพียงแค่
ใช่ใช่
สาม เกาะ สาม ซองนะคะก็ดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นยังไงคะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ หายปวด
หายปวดแต่แต่ตอนนี้ยังมี
หายปวดจริงๆ ค่ะ
เอ่อเป็นแสบๆแล้วก็ร้อนๆอยู่
ค่ะ แล้วอาการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ?
เข่าตึงตอนนี้นะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกน่ะเห็นไหม
อา อา ลองงอไหนลองให้คุณแม่ลองงอ
นี่ไง
งอได้นะคะ
เนี่ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่?
อ่า โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยก ต้องช่วยอ๋อ
เออ <laughs> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ๋ อค่ะ
สักสามหรือสี่ครั้งนะคะถึงจะถึงจะว่าเออลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ แต่ตอนนี้สบายมาก
โอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อาให้คุณแม่ลองลุกแบบ ลุกแบบไม่ต้อง ไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮ
ก็นี่ไงก็ <laughs> เออ
นี่นะคะ ผลลัพธ์สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ
จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยม
ค่ะ มันปวดแบบไหนอะคะ ปวดแบบลึก
โอ้โหปวด
ๆ ปวดแบบ
ปวดแบบอยากจะทุบภูเขาจริงๆเขาเจริญพรนะโยมนะอาตมาก็พันธุปชัยคุณอาตโม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดที่จำพรรษาอยู่แล้วมายี่สิบสี่พรรษาเนี่ยโยมนะ
ค่ะ หลวงพ่ออายุเท่าไรคะ?
ตอนนี้หกสิบแปดอยู่
ก่อนที่จะ หลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนค่ะ หลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ?
จะปวดหัวเข่านี้ทั้งสองทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปีสี่สิบเก้าจะเริ่มอ่านี่ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
อ๋อปี สี่เก้าเริ่มปวด ค่ะ หัวเข่า สอง ข้าง แล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหมคะข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าก็ ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะจะเดินลำบากเหมือนเราสลอยในข้อเท้านี่ก็เหมือนเสียวเหมือนมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
เดินแล้ว อ๋อ ค่ะ
ก็อาตมาก็จะซื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาแต่
เป็นมานานหรือยังคะ อาการเนี้ยค่ะ?
ประมาณอาการสิบปีแล้วโยมสิบสามปีได้เพิ่งฉันไป
ค่ะ
สิบสองสิบกว่าสองเลยโยม
สิบกว่าซองเท่านั้นเองนะคะ จากที่เคยเป็นหนัก สิบ ปี หลวงพ่อก็ดีขึ้นนะคะ
ก็อยากจะบอกญาติโยมนะที่อาตมาก็ลองฉันลองทานรู้แล้วเนี่ยก็ดีขึ้นนะโยมจากที่ว่าได้ทานยาหลายอย่างมาแล้วหลายยี่ห้อหลายหลายหลายอย่างมาแล้ว
ค่ะ
ก็คุ้มราคานะอาตมาก็ขอขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม
วิธีการทานง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ชงผงดีบูนลงไปนะคะ เทให้หมดซองนะคะ ว่าเราใส่สารสกัดเข้มข้นนะคะ แล้วก็คนค่ะลูก คนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหลวงพ่อนะคะจะฉันดีบูนนะคะ เป็นการยืนยันว่าฉันจริงเห็นผลจริงนะคะ
ไม่ใช่
นี่นะคะ หลวงพ่อฉันเข้าไปแล้วนะคะ ฉันง่ายนะคะ ค่ะ หมดแล้วนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ฉันง่ายไหมคะ
ฉันง่ายโยมก็
ขมไหมคะ
ไม่ไม่มีคมนั้น
ไม่ขมคาวไหมคะ
ไม่มีค่าโยม
ไม่มีคาว ไม่มีขมทานง่าย แล้วก็เห็นผลไวใช่ไหมคะ
จะเห็นเห็นผลใบมาโยม
ค่ะหลวงพ่อก็ประทับใจมากเลยนะคะ